อันนี้เป็น Lifetime Achievement Award ครับซึ่ง ก็ไม่รู้จะพูดอะไรก็ก็คือนั่งดูสิ่งที่เราทำมาด้วยความรักและความตั้งใจที่เรามีอยู่ซึ่งแบบ เกิดมาทั้งทีก็ ก็ทำเต็มที่ทุกครั้ง ที่เคยบอกกับทุกๆคนว่าให้พี่เดินเตะหินเตะหินแล้วไม่เห็นแค่หน้าเห็นแค่เท้าเตะหินกับดูพี่ร้องไห้ ท่านทำที่ทำเท่าๆกันมีน้ำหนักของการแสดงของการทำงานนั้นเท่ากันเลย แล้วก็หลายๆหลายๆอัลบั้มที่ผ่านมาดูแล้วก็แบบอืม น้ำตาซึมครับน้ำตาซึมนะครับว่าเราเราได้ทำอะไรมาเยอะแยะเพื่อคนไทย ให้มีความสุขครับ นี่จะทำต่อไปครับ
พี่ว่ายังมีความตื่นเต้นอยู่ไหมครับในการรับรับรางวัล
โอ้โหทำไมนี่นี่นี่เห็นไหม มีความสุขมากแล้วก็ตื่นเต้นมากแล้วก็ จะดูแลจะดูแลความรู้สึกที่เขาเหตุผลที่เขาให้เราอะครับ เหตุผลที่เขาให้เรานั้นเป็นเหตุผลที่ดีเหลือเกินที่น้องๆรุ่นใหม่ ที่เราเปิดใจให้เขาเขาก็เปิดใจให้เรานี่ครับเยอะเราเปิดได้แล้วด้วยเย้
หลาย ๆ คนบอกว่าพี่เบิร์ดแบบยังอยู่ในแบบทุกยุคทุกสมัยตลอดเลยอะพี่เบิร์ดรู้สึกยังไง
แจ็ค
สวัสดีค่ะพี่เบิร์ดพี่เบิร์ดหล่อมากเลยค่ะ
<laughs> ขอบคุณมากแจ็คสวยขึ้นนะ
ยังไม่มีแฟนเลยค่ะพี่อ่ะแต่ว่าพี่
เอาเอาว่างงานลูก
พี่พี่เบิร์ด
อยู่ทุกยุคทุกสมัยเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
รู้สึกยังไงบ้างครับพี่เบิร์ด
รู้สึกยังไงบ้าง
แบบ
ก็รู้สึกภาคภูมิใจกับสิ่งที่ทำมานะครับแล้วก็สิ่งที่กำลังทำแล้วก็สิ่งที่กำลังจะทำไปเพราะว่าเราทำเพื่อคนดูคนเดียวของเราคือ คือคนเดียวครับคนเดียวของเราคือ คนดูจะกี่คนก็ตามที่ที่ถือว่าเป็นคนเดียวของพี่ที่ต้องดูแลเขาเขาให้ดีที่สุดต้องพูดต้องพูดจาต้องดูแลตัวเองต้องดูแลความใจต้องดูแลให้เขาตลอดเวลา
แต่พี่เบิร์ดสดใสขึ้นมากเลยค่ะมารอบนี้
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
เพราะว่าแบบว่าแฟนๆด้วยป่ะคะแบบว่ามาเจอแบบ
เพราะว่ามันอาจจะเป็นเพราะว่า ไม่รู้เหมือนกันว่าเฮ้ย มัน ทำไมคนบอกว่าดูดีกว่าเมื่อก่อนเออก็ดีเดี๋ยวเจอกันแน่นอนครับเพราะว่าคราวนี้เต้นหนักมาก มันไม่เคยเคยคิดเลยนะว่าพี่อายุเยอะเยอะแล้วนะมัน ซ้อมเต้นหนักกว่าเดิมอีกครับตารางคิวครับ
แสดงว่าในปีนี้จะมีโปรเจกต์ใหม่
เพียบเลยครับ เพียบเลยครับ
คอนเสิร์ตใหญ่
คอนเสิร์ตใหญ่ November มีแน่นอนครับผม ทุกทุกอย่างมีแน่นอนครับผม <laughs> อยากบอกครับ
เต้นเต้นสองชั่วโมงแล้วเต้นลืม
เต้นแหลกลานครับผม
ใช้คำว่า
ที่คือคือมันต้องตลอดนะครับคือการดูแลเป็นสิ่งที่ดีนะครับผมอยากจะบอกทุกคนว่าให้ดูแลตัวเองให้ดีถึงแม้วันที่เราไม่มีงานเราก็ดูแลเขาเหมือนวันที่มีงาน แล้วก็จะดีมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับก็จะเป็นอย่างนี้
หลายหลายคนก็ยังอยากอยากรู้เคล็ดลับพี่เบิร์ดในวัยสามสิบของพี่เบิร์ด
ในวัยสิบหกเว้ยเฮ้ยไม่ใช่สามสิบสามสิบแก่ไป เออ ก็ก็ก็ออกกำลังกายครับก็คิดดีๆยิ้มเยอะๆหัวเราะเยอะๆกินน้อยๆออกกำลังกายเยอะๆยิ่งอากาศร้อนๆยิ่งดีด้วยเฮ้ยอย่าไปด่าอย่างเดียวเราต้องออกกำลังกายด้วยเพราะมันจะพูดจะ burn เรา ช่วย burn จริงป่ะ
การเวลาทำอะไรพี่เบิร์ดไม่ได้เลย
อะไรนะจ๊ะ
การเวลา
การเวลาทำอะไรพี่เบิร์ดไม่ได้เลย
ขอบคุณมากครับเขาทำครับเขาทำเหมือนกันนะแต่เพื่อนพี่ก็สู้กับเขาครับเราต้องสู้กับเขา
ค่ะพี่เบิร์ดค่ะแฟนๆฝากถามว่าพี่เบิร์ดจะเปิด account TikTok ไหมคะ
TikTok พี่เบิร์ดมีมานานมากแล้วเอ้
ไม่ไม่รู้
ย
แต่ว่า
ไม่รู้
อัพตลอดไหมพี่อัพเรื่อยๆไหม
เป็นไงบ้างคะ
พี่เบิร์ด up ช่วงหลังไม่ค่อยได้ up เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวต่อต่อต่อไปจะ up แล้วครับ
เรียกเรียกว่าตอนนี้พี่เบิร์ดมีครบแล้วใช่ไหมฮะทั้ง
ค่ะแต่ว่า
มีครับมีครับ
Facebook ไอจี TikTok ครบแล้ว
มีหมดเลยครับมีหมดทุกอย่างครับ
ค่ะ
มีหมด
อันนี้พี่เบิร์ดเล่นเองทุกอย่าง
เล่น <laughs> ทำไมวะ
เพื่อให้คนอื่น
เล่นไม่ได้เหรอ
เพื่อให้คนอื่นถ่ายให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะให้
ฮะ
เพื่อแบบเอออะไร
คนอื่นถ่ายให้
มันมีคนอื่นด้วยช่วยช่วยกันแล้วก็พี่พี่ว่าก็ช่วยด้วยครับ
ค่ะแสดงแสดงว่าถ้า
เฮ้ย Clubhouse ก็มีนะไม่ใช่ธรรมดานะ Clubhouse ทุกวันเสาร์ครับพี่เบิร์ดอยู่ห้าชั่วโมงนะ บางคนเนี่ยเข้าไปนะแล้วก็งงว่าพี่เบิร์ดพูดจริงๆเหรอพี่เบิร์ดจริงๆเหรอ ไม่เชื่อพี่เบิร์ดเว้ย พอพี่เบิร์ดขำจะรู้ว่าเออเสียงนี่ใช่พี่เบิร์ดแล้ว
แสดงว่าพี่เลิฟพี่เบิร์ดพร้อมตอบ
ไม่ตกเทรนด์โซเชียล
พร้อมเปิดรับโซเชียลทุกอย่าง อะไรเข้ามา
ทุกอย่างครับทุกอย่างเลยครับ
และและแล้วพี่เบิร์ดเองแบบติดโซเชียลไหมฮะ
อะไรนะครับ
แบบติดโซเชียลไหมครับ
ติดโซเชียลไหมครับพี่
เล่นบ้างไหมเอ่ย
พี่เบิร์ดไม่ติดโซเชียลนะครับโซเชียลติดพี่เบิร์ดมากกว่า <laughs> เฮ้ย เออได้เดี๋ยวพรุ่งนี้เราเลย <laughs> เพิ่งเว้นไปเท่าไหร่เองใช่ครับใช่ครับ
แสดงว่าถ้ามีเพลงใหม่พี่เบิร์ดจะจะได้เต้นตามพี่เบิร์ดใน TikTok แน่นอน
แน่นอนครับไม่ใช่เพลงใหม่อย่างเดียวด้วยอย่างอื่นด้วยครับติดตามได้เลยครับ
มันทำให้เขาถึงแฟนๆได้ง่ายมากขึ้นไหมครับพี่เบิร์ดแต่แต่ละ
มันทำให้พี่รู้สึกว่าการมีโซเชียลการมี Clubhouse การมีตรงนี้พี่ว่าถ้าเผื่อในแง่บวกนี่มากมายมหาศาลนะครับในแง่ลบก็มากมายมหาศาลเช่นกันครับมันเป็นที่ที่เราสามารถจะสาดอารมณ์ของเราลงไปได้ แต่เราต้องมีบรรยะบรรยังเท่านั้นเองครับ
พี่เบิร์ดอีกนิดนึงครับก็คือในใกล้เลือกตั้งแล้วพี่เบิร์ดตื่นเต้นขนาดไหนไม่ได้เลือกตั้งนานแล้ว
<laughs> เอาอย่างนี้แล้วกันพี่เบิร์ดเลือกสีก็เลือกแล้วเลือกส่วนมาก เสื้อผ้าที่มันจะมีเบอร์ ที่ก็ใส่ไม่ได้อีกอ่ะมันก็ต้องใส่เสื้อสีซ้ำอ่ะ ก็โอเควะสีเขาไม่ได้บอกดีกว่าเฮ้ยสีสีไม่ได้อีกพี่น้องบอกว่าไม่ได้ไม่ได้เบอร์สีนี้ไม่ได้ไม่ได้เอาแล้วกูจะใส่อะไรวะเนี่ย เรื่องงงเลยครับเดี๋ยวกลับไปเลือกต่อครับรับรองครับว่าออกไปแน่นอนครับไม่มีการนอนหลับทับสิทธิ์จากธงชัยเพ่งใจแน่นอนครับ
อย่างอย่างพี่เบิร์ดเองตื่นเต้นกับการเลือกตั้งครั้งนี้ขนาดไหนฮะ
พี่ว่าตื่นเต้นมากๆเลยครับพี่ว่าตื่นเต้นมากๆแล้วพี่ว่าอยากอยาก พี่ว่าชอบคำว่าการเปลี่ยนแปลง อยู่ในมือของพวกเราแล้ว
ค่ะ
พี่เบิร์ดอยากรู้ว่า คนอายุสิบหกถึงพี่เบิร์ดเนี่ย <laughs> จะทำให้ประเทศชาติเราเปลี่ยนแปลงได้ไหมอ่า แล้วคนที่อายุแค่ไหนก็ตามทำให้ประเทศชาติเปลี่ยนแปลงจากคุณได้ ด้วยการที่ออกมาแน่นอน เบิร์ดออกแน่นอนครับแล้วเจอกันครับ
พี่พี่เบิร์ดที่ครับอยากอยากพี่เบิร์ดแบบว่าถ้าย้อนวันวันครั้งแรกที่พี่เบิร์ดเลือกตั้งจำได้ไหมพี่ ครั้งแรกตอนนู้นเลยสมัยนู้นอะมันยังไงบ้าง
ทำไมครับไม่รู้
สิบหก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 
เหมือนเพิ่งผ่านมาปีที่แล้วเอง
คือมันตื่นเต้นนะครับมันตื่นเต้นมากอย่างอย่างปีที่แล้วนะฝนตกหนักมากเลยนะครับก็ก็ยังก็ยังออกมาคราวนี้ก็ยังออกมาคือพี่เป็นขวัญใจของของหน่วยเลือกตั้งนะครับเอ่อยังไงก็ต้องไปเพราะว่าถ้าเผื่อไม่เห็นพี่แสดงว่า สงสัยมันไปแล้วคุยกับร่างเอาพวกแล้วมันถึงไม่ออกมาแต่ถ้าไม่ให้มีใครมาบั่นหัวพี่พี่ออกแน่นอนครับผม
เช้าแน่นอนแหละใช่ไหม
มาแน่นอนครับผมเจอกันครับ
ขอบคุณค่ะ
ให้พี่เบิร์ดเชิญชวนอีกอีกทีหนึ่งแล้วกันครับ
เบิร์ดอยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับที่เป็นที่มีบัตรประชาชนเป็นคนไทยพูดภาษาไทยได้ พ่อแม่เป็นคนไทย อย่าเอาแต่คิดอย่าเอาแต่ว่าประเทศไทยของเราการไปประเทศชาติบ้านเมืองอื่นแล้วแล้วแล้วสวยแล้วดูแล้วดี ประเทศชาติบ้านเราก็เป็นได้ในบางอย่างเราสวยและดีกว่าเขาเยอะเพราะฉะนั้นเราคิดว่าออกมานะครับออกมาช่วยกันดูแลประเทศชาติของเรา ออกมาแล้วก็แหมไม่อยากจะเต้นไปด้วยแล้วเกิน ข้างหลังก็ feel อีก feel หรือข้างหน้าก็อีก feel ด้วยเฮ้ย ออกมาแล้วกันนะครับแล้วเจอกันครับเบิร์ดมาแน่นอนครับเช้าวันที่สิบสี่เจอกันครับผม ไม่